สวัสดีเพื่อนคนด้วยนะครับ อยู่กับลัคกี้ รีเทิร์นนะคนห่างหายเป็นนานแล้วนะ พักผ่อนมานะคน ก็เดี๋ยวจะมาเล่นแบล็คแจ็คนะครับวันนี้ทุนมัน40,000นะ dealer น่ารักว่ะชื่ออะไรวะ เลล่านะเลล่านะ มา ห่างหายไปนานนะ ใส่ชั้นหน่อย โอ้โหเชี่ย เข้าห้องผิดวะ <laughs> ไอหมอนี่20ยังไม่ได้ตังค์ทุกคน ไอนิกกี้20มันยังไม่ได้ตังค์เลย โอเคทุน40,000เดี๋ยวผม bet ที่2,500แล้วนะ วันนี้มาเล่นแบบ play safe นะทุกคน จะไม่ห้าวนะ สวย สวยครับ14อยู่นะ แตกไป แตกไปเอาหมอนั้นเอาขอบ ขอบ สวย จะบอกว่าไอ้หมอนี่เอาไพ่ต่ำไปหมดแล้วนะ ยาวๆไปครับ dealer น่ารักอะเนี่ย โอ้ย อุ้ย ยังไงอะเพื่อนๆว่าไงอะ11พี่ว่าไง แต่ผม double down แล้วครับ ขอ10มา10 10เท่านั้น10เท่านั้น โอ้โหเชี่ย <laughs> กูไม่อยากได้ใบนี้ โอ้โห ขอบ สวย โอ้โห <laughs> ขอ10ไอ้เชี่ยได้11ได้1นะ ได้1กับ11มาไอ้เชี่ย มันมาผิดจังหวะหน่อยนะ แต่ไม่เป็นไรนะ ดีนะ มันยังแตกไปเองนะทุกคน dealer จากไพ่เดี๋ยวนี้ มาเราชนะไปด้วยกันนะทุกคน โอ้ยหมอนี่คู่เหมือนด้วยเชี่ยดูดิ side bet ทำงานนะไอหมอนี่แบ็คแจ็คเนี่ยเชี่ยเหลือเราแหละ โอเคเป็นแบ็คแจ็คไม่ใช่สปีดนะโจลั่น ยิ้มเฉย ยิ้มอะไร ยิ้มอะไรโอ้โหเชี่ย 4-5มันจะมาปะวะผมว่าไม่มาวะ อ่ะพอละ ดูดิมันจะจวดได้อะไรมันจะจวดวะ โอเคไม่จวดนะเปิด18มาไหม โอเคเรียบร้อยกูได้ <laughs> ไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะ แต่ถ้าเราไม่จวดนี่เราได้เอ็ดมาใบแรกนะทุกคน โอ้โหเฮีย2 7 6 เอาเฮียอะไรครับเนี่ย เอาไงดีวะ อยู่แล้ว โอ้โหเอ็ดสองใบติดจะหลุด ขอไป ขอไปที่รัก ที่รักโอ้โห มันไม่น่าจั่วเลยเชื่อไป7ไหมเนี่ยแต่เป็นใครก็ต้องจั่วนะมีอยู่7แต้มเป็นใครจะไม่จั่ว โอเคมาเดี๋ยวรอบนี้ผมลง 5,000 ครับโอ้ยหมอนี่ลง 12,000 ไป ตึงนะตึงนะ โอ้โห 20,000 แล้วทุกคนลงไซเบ็ด 2,500 ได้เชี่ย คนรวย17โหคู่8แต่กูลงไซเบ็ดไม่ได้ ถุยชีวิตเลย อยู่แล้ว มีคน double down นะเอเนกี้นะ เขาคุยอะไรวะทำไมเขายิ้ม หุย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  โอ้โห เฮีย เริ่มตึงแล้วครับ บรรยากาศ ห้องเริ่มตึงแล้วเอ็น <laughs> ไอฟอเรียนไปแล้วทุกคน <laughs> ลงมาตั้งสองเท่าไหร่วะ 30,000มั้งนะเมื่อกี้ มันลงหมื่นเลยนะ เขายิ้มอะไรวะ ผมไม่ได้ ฟังนะเมื่อกี้ อ๋อพอได้อยู่ คงไม่10หรอกไพ่มีตั้งเยอะมันจะเป็น10ได้ไงวะ นี่ไงไอ้เหี้ยเอ้ยกูพูดเป็นลาง โอ้ย เหี้ยแล้วมันจริงไหมอ่ะไพ่มีตั้งเยอะ ไพ่มีตั้งเยอะแม่ง10โอ้โหเหี้ยแล้วแม่ง <laughs> perfect 21ครับทุกคน <laughs> ไอ้เหี้ยใครจะไปสู้มึงโอ้โห กูช็อกเลยเจอแบบเมื่อกี้ผมช็อกเลยไปไม่เป็นเลย ทำได้ไงวะ dealer ไม่โคตรตึงเลยเลล่า ขอดีๆหน่อย โอเคเอนิกี้เล่นขาเดียวทำมันไม่ไหวนะ แต้มเดิมทุกคน ไอ้หมอนี่แต้มเท่าเราเลย12 12โอเคไอ้หมอนี่จั่วโอเค คงไม่10หรอกกูลุ้นช่วยมึงเพื่อน อีก10 ทุกคนว่าผม10ป่ะผมจั่วแน่นอนแต่ผมไอ้เชี่ยไม่อยากได้10อะ ไอ้เชี่ยไพ่มีตั้งเยอะมึงจะเป็น10อะไรนักหนาวะ มึงจะ10อะไรนักหนาวะ นี่ไงโอ้โห ชีวิตกูชนะกับเขาสักทีนะ ไอ้เชี่ย มาครับมีสหายร่วมรบเพิ่มขึ้นนะทุกคนเรามาถล่มโต๊ะกันนะครับ <laughs> อุ้ยเหี้ยหมอนี่โคตรดีเลย แยกคู่8แล้วได้10กับ11ด้วยนะ โอ้โหเชี่ยมทำบุญด้วยอะไรนิกกี้ อย่านะ โอ้โห20แต้มเท่านั้นนะ ไอ้เชี่ยเกือบไม่ได้นะ โอ้โห มา พวกกูมาละแต่ใครก็ไม่รู้จักนะแต่มาช่วยกันลุมนะครับ มาเด มาเบ็ด43นะครับกับเชลลี่นะครับ กับนิกกี้ มาเว้ยแบ็คแจ็ค VIP เอมจะมาสู้พวกเราได้ไงวะ เอาหน่อยเอาหน่อย6โอ้โหเฮียแต่ละคนแล้วโอ้โหกูคู่6เฉย เชี่ยคงไม่10หรอกมั้งแต้มกูแต้ม12แต้ม12มา3รอบติดแล้วครับทุกคน เป็นไปได้นี่ไงแตกเลย โอ้ยเชี่ย ตรงกลางนี่มันเป็นอาถรรพ์เหรอวะห้องนะทำไมกู12มา3รอบติดเหรอ โหแล้วดูมันจั่วดิ โอ้โหใจถึงเพิ่งได้จัดไอ้หมอนี่ โอ้ยกูตายคนเดียว โอ้ชีวิตกู เฮ้ย เอาวะ เส้นทางลูกผู้ชาย ไม้เดียววัดแม่งเลยไอ้เชี่ยมาถึงขั้นนี้แล้วกู ถ้าเสียก็หมดครับ 40,000 ถ้าบวกก็กำไร 10,000 กำไร 14,000 ครับ โอ้ยขอบ้างกับเขาไม่ได้เหรอวะ โอ้ยแบ็คแจ็คโอ้19โอ้ยโอเค อย่างน้อยก็ชน ถ้ามันไม่ทะลึ่งเปิดเอทมา20อะอย่างน้อยก็ชนนะครับถ้ามันไม่ทะลึ่งนะ โอ้โหหมอนั่งคุยแล้ว626 6212ใครปะ ขอบโอ้ยสวย ไปแล้วครับไม่อยู่แล้ว <laughs> บอกมา 14,000 นะคนวันนี้ประมาณนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะไปแล้วบ๊ายบาย